สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับวิชาสังคมศึกษาหกนะคะวันนี้เราสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับวิชาสังคมศึกษาหกนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ ภาวะโลกร้อน สถานการณ์ภาวะโลกร้อนในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สถานการณ์ภาวะโลกร้อนในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากการขยายตัวทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมก่อให้เกิดเป็นปัญหาโลกร้อนที่ส่งผลให้ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงนำไปสู่การเกิดภัยธรรมชาติที่รุนแรงทั้งรัฐบาลและองค์กรสิ่งแวดล้อมต่างๆทั่วโลกจึงออกมาเรียกร้องและรณรงค์ให้ลดภาวะโลกร้อนด้วยการลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจก สาเหตุ เกิดจากการปล่อยแก๊สเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศ จากการกระทำกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ที่ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกที่ทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้นเรื่อยๆ เช่น การตัดไม้ทำลายป่า การทำการเกษตร อุตสาหกรรม การคมนาคมขนส่ง เรามาดูผลกระทบกันนะคะ น้ำแข็งบริเวณขั้วโลกละลาย ส่งผลให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น เกิดปัญหาชายฝั่งถูกกัดเซาะ ธารน้ำแข็งเหือดแห้ง ส่งผลให้แม่น้ำสายสำคัญต่างๆเริ่มแห้งเหือด เกิดปัญหาขาดแคลนน้ำตามมา เกิดปรากฏการณ์สภาพอากาศแปรปรวน และเกิดภัยธรรมชาติที่รุนแรงบ่อยครั้งมากขึ้น ให้นักเรียนศึกษาคลิปวิดีโอแล้วตอบคำถามนะคะ
ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยอุตสาหกรรม อย่าถามเลยนะครับว่าน้ำมันจะรั่วลงทะเลหรือไม่ เพราะว่าคำถามจริงๆคือ มันจะรั่วลงสู่ทะเลเมื่อไหร่ต่างหากครับ The Standard รวบรวมสถิติน้ำมันที่รั่วไหลลงทะเลในรอบ ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมาของไทย พบว่าเกิดขึ้นรวมกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ครั้ง นี่ยังไม่นับบางปีที่ไม่มีข้อมูลบันทึกไว้นะครับ ส่วนกรมควบคุมมลพิษได้จำแนกเขตความเสี่ยงที่น้ำมันจะรั่วไหลลงน่านน้ำทะเลไทยออกเป็น สี่ เขต ได้แก่เขตความเสี่ยงสูงมาก เขตความเสี่ยงสูง เขตความเสี่ยงสูงปานกลาง และเขตความเสี่ยงต่ำ โดยเขตความเสี่ยงสูงมาก ได้แก่บริเวณชายฝั่งทะเลด้านตะวันออก ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง เพราะเป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรม มีกิจกรรมการขนถ่ายน้ำมัน ทั้งบริเวณท่าเทียบเรือ และกลางทะเล เห็นไหมครับว่าทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าเหตุการณ์น้ำมันรั่วไหลลงทะเลมันต้องเกิดขึ้นไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าหลายฝ่ายที่รับผิดชอบมองมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าหลายครั้งที่น้ำมันรั่วลงทะเลจำนวนไม่มากก็ไม่ปรากฏเป็นข่าวให้เห็นครับอาจเป็นเพราะว่ามันเกิดขึ้นกลางทะเลมีคนรู้เห็นน้อยและไม่ได้ลอยเข้ามาที่ชายหาดทำให้มีประชาชนได้รับผลกระทบโดยตรงไม่มากนักแต่สิ่งแวดล้อมทางทะเล ไม่รู้ว่าเสียหายไปขนาดไหนแล้วนะครับจนเหตุการณ์ล่าสุดประเดิมต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเกิดขึ้นที่จังหวัดระยองพื้นที่ในเขตความเสี่ยงสูงมากที่น้ำมันจะรั่วไหลตามที่กรมควบคุมมลพิษเขาแบ่งเขตไว้นั่นแหละครับ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ สี่ทุ่มสำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดได้รับแจ้งเหตุน้ำมันดิบรั่วไหลบริเวณทุ่นรับน้ำมันดิบกลางทะเลของบริษัท Star Petroleum Refining จำกัดมหาชนซึ่งอยู่ห่างจากชายฝั่งท่าเรือมาบตาพุดจังหวัดระยองไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร คาดการณ์ว่าเวลาที่เกิดน้ำมันรั่วคือประมาณช่วง สามทุ่มเวลาประมาณเที่ยงคืนเจ้าหน้าที่ทางเรือสามารถหยุดการรั่วไหลของน้ำมันได้ส่วนสาเหตุที่ไม่สามารถหาจุดที่น้ำมันดิบรั่วไหลได้ทันทีเนื่องจากท่อดังกล่าวมีอายุใช้งานนานถึง ยี่สิบหก ปีจึงไม่มีเซ็นเซอร์บอกจุดน้ำมันที่รั่วไหลเหมือนกับท่อรุ่นใหม่ ในตอนแรกนะครับบริษัทได้ประเมินปริมาณการรั่วไหลของน้ำมันแบบ worst case หรือว่าแบบเสียหายมากที่สุดคือจำนวนกว่า สี่แสน ลิตรต่อมาการคำนวณปริมาณน้ำมันดิบที่รั่วไหลก็เปลี่ยนไปครับค่อยๆลดลงเรื่อยๆจาก สี่แสน ลิตรเปลี่ยนเป็น หนึ่งแสนหกหมื่น ลิตรและประเมินล่าสุดเหลือ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น ลิตรตามแถลงการณ์ของบริษัทเจ้าของท่อน้ำมัน ปัญหาคือปริมาณน้ำมันดิบที่รั่วไหลออกมามันมีจำนวนเท่าใดกันแน่ครับแม้ว่าจะยืนยันว่ามีการใช้หลักการทางวิศวกรรมที่เรียกว่า pressure balance เข้ามาคำนวณหาปริมาณน้ำมันที่รั่วไหลแต่ข้อมูลทั้งหมดก็ยังมาจากฝ่ายภาคเอกชนเป็นหลักล่าสุดก็มีการตั้งคณะทำงานเพื่อสืบค้นปริมาณการรั่วไหลที่แท้จริงซึ่งต้องรอผลการตรวจสอบกันต่อไป อีกปัญหาคือมาตรฐานในการกำจัดคราบน้ำมันครับซึ่งตอนนี้มีการใช้สารเคมีที่เรียกว่า dispersant เพื่อทำให้น้ำมันแตกตัวและจมลงไปในทะเลท่ามกลางการตั้งคำถามจากนักวิชาการนะครับว่านี่คือวิธีการที่เหมาะสมหรือไม่แต่ดูเหมือนว่านี่คือวิธีการที่ไม่ดีนักแต่ว่ามันจำเป็นต้องใช้ครับเนื่องจากวิธีการที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมที่สุดคือการใช้บูมล้อมคราบน้ำมันแล้วก็ดูดคราบน้ำมันออกไปแต่ปัญหามีอยู่ว่าจะต้องใช้บูมที่มีความยาว สี่สิบ กิโลเมตรในการล้อมคราบน้ำมันแต่ข้อเท็จจริงที่หน่วยงานภาครัฐออกมายอมรับก็คือบริเวณนั้นนะครับต่อให้ระดมบูมเต็มที่แล้ว ก็มีความยาวเพียงแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้น ปัญหานี้สะท้อนว่าเราไม่เคยมีแผนการรองรับกรณีน้ำมันรั่วไหลลงทะเลเลยครับ อีกคำถามใหญ่ที่ตามมาคือเรื่องของการชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นครับสำหรับประเทศไทยเราเคยมีบทเรียนมาแล้วเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เคยเกิดเหตุการณ์ท่อน้ำมันดิบขนาด สิบหก นิ้วของบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัทในเครือปตท.เกิดรั่วไหลบริเวณทุ่นรับน้ำมันส่งผลให้น้ำมันดิบ ห้าหมื่น ลิตรไหลลงทะเล ซึ่งยังมีข้อสงสัยนะครับว่าปริมาณน้ำมันที่รั่วมันคือ ห้าหมื่น ลิตรหรือว่ามากกว่านั้นแต่ที่สุดคลื่นก็ได้พัดพาคราบน้ำมันเข้าสู่บริเวณชายหาดอ่าวพร้าวเกาะเสม็ดจังหวัดระยองสร้างความเสียหายโดยตรงตามมามากมายเลยครับเพราะว่าอ่าวพร้าวเป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งการทำประมงแม้ครั้งนั้นจะมีการเร่งแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบแต่ก็ยังไม่ทั่วถึงและเป็นธรรมเท่าที่ควรนะครับ จนทำให้กลุ่มประมงพื้นบ้านกลุ่มผู้ค้าผู้ประกอบการ สี่ร้อย คนที่ได้รับผลกระทบยื่นฟ้องต่อศาลจังหวัดระยองหลังต่อสู้นานถึง สอง ปีศาลปกครองสั่งให้เอกชนจ่ายชดใช้ชาวบ้าน สองร้อยสาม คน ให้ทำโครงการฟื้นฟู สี่ โครงการและติดตามผลกระทบสิ่งแวดล้อมนาน สอง ปี แต่ว่าการเยียวยาก็ไม่คุ้มกับความเสียหายของชาวบ้านครับโดยหลังเหตุการณ์น้ำมันรั่วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผ่านไป สี่ ปี มีการจัดงานเสวนาโดยสำนักข่าวสิ่งแวดล้อมเพื่อถอดบทเรียนกับเรื่องนี้ก็พบว่าชาวประมงบางคนต้องหยุดทำประมงออกไปรับจ้างเรือใหญ่ออกไปเป็นรปภ.ไปปั่นสำล้อหรือบางส่วนยังคงจับปลาในพื้นที่แต่ปลาก็ผิดปกติตาบอดมีเนื้องอกเคยหรือว่ากะปิที่เคยมีชื่อเสียงของระยองก็แทบจะไม่มีแล้วนะครับสิ่งเหล่านี้คือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วไหลลงทะเลที่ผ่านไป สี่ ปีในตอนนั้นแต่ว่าความเสียหายก็ยังคงอยู่กับคนในพื้นที่ สำหรับการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายส่วนใหญ่ยังมีเพียงการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายของบุคคลและทรัพย์สินยังไม่มีการฟ้องร้องเกี่ยวกับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมโดยตรงขณะที่ในสหภาพยุโรปเขามีกฎระเบียบว่าด้วยความรับผิดทางสิ่งแวดล้อมหรือว่า Environmental Liability Directive ซึ่งแยกออกจากความผิดที่เกี่ยวกับความเสียหายต่อบุคคลหรือทรัพย์สินหรือตัวอย่างใกล้ประเทศไทยเข้ามาหน่อยคือเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ทางการอินโดนีเซียได้ยื่นฟ้องต่อศาลในกรุงจาการ์ตาเรียกร้องค่าเสียหายจากปตท.เป็นจำนวนเงินถึง สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐฐานที่ทำน้ำมันรั่วลงทะเลติมอร์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สร้างความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อม ขณะที่เหตุการณ์น้ำมันรั่วไหลลงทะเลล่าสุดในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดระยอง คุณวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ยืนยันว่าจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทุกมิติจากเอกชนเจ้าของท่อน้ำมัน และบอกให้บริษัทต้องมีกองทุนเพื่อรับผิดชอบปัญหาในระยะยาว ซึ่งจะต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงและมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน เหตุการณ์น้ำมันรั่วในไทยจะไม่หมดไปอย่างแน่นอนครับ ตราบใดที่ยังมีการขนถ่ายน้ำมันอยู่กลางทะเล และมีโครงข่ายท่อน้ำมันในทะเลที่มีการวางมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ และทุกครั้งที่เกิดเหตุก็ตื่นตัวเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ว่าไม่มีแผนสำหรับการแก้ปัญหาระยะยาวที่ชัดเจน ความเสียหายต่อชีวิตและเศรษฐกิจของคนในพื้นที่ ก็มักได้รับการเยียวยาไม่คุ้มค่า ส่วนความเสียหายทางสิ่งแวดล้อมที่แทบจะประเมินค่าไม่ได้ ก็ไม่ได้รับการพูดถึงมากนักจากผู้รับผิดชอบ น้ำมันรั่วลงทะเลไทยกลายเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำๆ แต่ไม่เคยเป็นบทเรียนนำไปสู่การป้องกันและแก้ไขในระยะยาวได้เลย
จากการศึกษาคลิปวิดีโอ นักเรียนเกิดการสะท้อนคิดในเรื่องใด ตอบคำถามใต้คลิปนะคะ วิกฤตการณ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม วิกฤตการณ์น้ำมัน สาเหตุ เริ่มต้นขึ้นราวต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อกลุ่มผู้ส่งน้ำมันเป็นสินค้าส่งออกหรือ โอเปก ประกาศขึ้นราคาน้ำมัน และลดการผลิตน้ำมันดิบลง ทำให้ปริมาณน้ำมันดิบสำรองของโลกมีน้อยลง ราคาน้ำมันจึงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เศรษฐกิจโลกปั่นป่วน ผลกระทบจากวิกฤตการณ์น้ำมัน ระบบเศรษฐกิจทั่วโลกเกิดความปั่นป่วน โดยเฉพาะการผันผวนของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ กลุ่มประเทศโอเปกถือโอกาสใช้น้ำมันเป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมือง ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศตามมา เช่น ปัญหาสงครามระหว่างอิรัก อิหร่าน ยิ่งทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกเพิ่มสูงขึ้น จากภาพนะคะ เหตุการณ์ลอบวางระเบิดท่อส่งน้ำมันในประเทศอิรัก เมื่อคศสองพันสิบสาม ค่ะ การรับมือกับวิกฤตการณ์น้ำมัน หลายประเทศหันมาแสวงหาและพัฒนาแหล่งพลังงานทดแทน เพื่อลดการนำเข้าหรือการใช้น้ำมันภายในประเทศ มีการนำแก๊สธรรมชาติมาเป็นพลังงานสำหรับยานยนต์ การใช้พลังงานน้ำ พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานนิวเคลียร์มาผลิตกระแสไฟฟ้า วิกฤตการณ์ปัญหาสิ่งแวดล้อม สาเหตุ การเติบโตของประชากรและเศรษฐกิจโลก ความต้องการการบริโภคทรัพยากรจำนวนมาก ผลกระทบทำให้ระบบนิเวศเสียความสมดุล ทำให้สภาพสังคมและสภาพเศรษฐกิจได้รับผลกระทบในเชิงลบ จากภาพนะคะจะเป็นสภาพปัญหาหมอกควันในประเทศจีน จากการปล่อยควันพิษของยานยนต์และโรงงานอุตสาหกรรม ปรากฏการณ์เอลนิโย สาเหตุ กระแสน้ำอุ่นไหลย้อนกลับจากบริเวณศูนย์สูตร ทางมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก เนื่องจากลมสินค้ามีกำลังอ่อนลง ผลกระทบ ทำให้บริเวณที่เคยมีฝนตกชุกกลับแห้งแล้ง ส่วนบริเวณที่เคยแห้งแล้งกลับมีฝนตกชุก ทำให้เกิดไฟไหม้ป่า อุทกภัย และพายุหมุนรุนแรง จากภาพด้านบนนะคะ อุทกภัยในประเทศปากีสถาน ส่วนภาพด้านล่าง ภัยแล้งในประเทศออสเตรเลีย เอลนิโยกับลานีญาต่างกันอย่างไร เอลนิโย สภาวะอุ่นของเอนโซเป็นปรากฏการณ์ที่ตรงข้ามกันกับลานีญา ก็คือสภาวะเย็นของเอนโซ เอลนิโยทำให้บริเวณที่เคยมีฝนตกหนัก เกิดความแห้งแล้ง และบริเวณที่เคยแห้งแล้ง กลับมีฝนตกหนัก ลานีญาทำให้บริเวณที่เคยมีฝนตกหนัก ยิ่งมีฝนตกหนักมากขึ้น และบริเวณที่เคยแห้งแล้งจะแห้งแล้งหนักขึ้น ข้อตกลงระหว่างประเทศเกี่ยวกับการจัดการธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ความตกลงระหว่างประเทศเกี่ยวกับการคุ้มครองชั้นบรรยากาศ เช่น พิธีสารเกียวโตอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ความตกลงระหว่างประเทศเกี่ยวกับด้านสารเคมีและของเสียอันตราย เช่น อนุสัญญาสต็อกโฮล์มว่าด้วยสารมลพิษตกค้างยาวนาน จากภาพนะคะจะเป็นการประชุมอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงชั้นบรรยากาศที่ประเทศกาตาร์เมื่อคศสองพันสิบสอง ความตกลงระหว่างประเทศด้านความหลากหลายทางชีวภาพ เช่นอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดพันธุ์สัตว์และพืชป่าใกล้สูญพันธุ์ หรืออนุสัญญาไซเตส พิธีสารคาตาเฮนาว่าด้วยความปลอดภัยทางชีวภาพ ความตกลงระหว่างประเทศที่สำคัญด้านเศรษฐกิจ เช่น องค์การการค้าโลก ความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจฝากบอกครูสังคม สำหรับชั่วโมงนี้ก็หมดคาบเรียนแล้วนะคะ ช่วยกันรักษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของเราให้ยั่งยืนกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ